สวัสดีพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้สองสีพี่น้องสิไปงานไทยพี่น้องจ๋ากันเลย หิวอายุอายะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวยายลินสีพาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อไปไปพี่น้องจ๋านี่สภาพอ่า park ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองโพสมัตพี่น้องที่เพิ่นเอิ้นว่าเซาซี่พี่น้องจ๋าน้องเล็กก็หิวแนวกินพี่น้องเอ้ยตะลิโตนซาดน้องเล็กหันหน้ามาเบิ่งกันเด้อ
แป๊บนึง
<laughs> นางเอาหมวกมาพก
ว่าไงคะสวัสดีค่ะ ร้อนค่ะ
<laughs> โอ้ลิโตนน้องเด้ออันเอี้ยก็หิวพ่อเอี้ยน้องก็หิวพ่อน้องได้อเดี๋ยวนี้พี่น้องพูนงานไทย แล้วเห็นตั้งแต่ธงชาติไทยปิวสวัยอยู่พุ่นละพี่น้องยายลินคือสิไทยทำได้บ่บ่ได้ปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงฮัลโหลฮอดแล้วพี่น้องจ๋าคนหลายหลายพี่น้องค่ะ
Car, darling.
เออมองซื้อตั๋วฮะโอ้ sorry โอ้ยคนหลาย ๆ พี่น้องเอ้ยสวัสดีพี่น้องคุณน่ะ พี่น้องเฮาหลายหลายหมู่เจ้ามาแต่ทางใดเนี่ย
มาจากอุบล
อุบลพะนะ
มาจากช่องฉี่ มาจากเซาซี่
โอ้มา เศร้าสิโอ้ยเนาะเออ
Yes, thank you very much. As, as you, uh, uh, Eve was just mentioning,
อันโคราชก็มีคน โคราชก็มีหมู่
we've received this uh, umbrella from Alice,
ข่อยมาแต่ ใต้พี่น้อง ใต้โคราช
who lots of incredible homemade uh,
เออไปกินข้าวซุ่มกันพี่ น้องอ่ะ
gifts on her on her stall.
นี่มาจากใต้สะดือแม่
Uh, but it is a very hot house.
ที่ผู้คนหลาย
Umbrellas are a great way to uh, keep yourself shaded.
หลายพี่น้อง เอ้ยเอาแนว
But we've got a few shades out there for you.
กินมาเพิ่นก็บ่ให้เอาเข้า มาเหมือนดอกตะวายายเล่นนั่น
But do keep yourselves hydrated and healthy and make you uh, care, care about your health.
อยู่พี่ก้อยกับ มีเผียก้อย ก้อย
Uh, but other highlights I need to mention.
ข่อย เสียงตัว
So I told you one thirty is the Labor Day show.
เถียงกัน แทบตายวะ
เถียงกับย่ามข่อย
Another big highlight you do not want to miss is at three p m.
ว่าเอากล้องเขากูมา หันดอก ได้กล้องเขาก็ เอาหันดอกข่อยว่า
We have the I'm British, Get Me Out of Here eating competition.
เอ อเถียงกับย่ามเออ
It's a very, very funny show.
ก็แอบ
Lot at the carnival up on the stage.
นี่ล่ะ สาวๆ อัน
But we do need some brave volunteers to take part.
มาอยู่ เมืองนอกเมืองหน้านี่จ้า
Are there any brave people up to the challenge?
นี่ละ
If you're up to the challenge of the eating competition,
อันนี้มา แต่อันทั้งใดก็ปา
please come over to the raffle stall and we'll sign you up for the show.
ดข้อเล่าคือมาเหลี ยงงาม เถี่ ย
It's not until three o'clock, so there's plenty of time for you to
ข่อยสนใจข้อเจ้า ได้เดี๋ยวนี้
โอ้ตีเสียวไปเห็น
enjoy
ตัดคอ
ยังเหรอ
lunch and make sure that settles down,
ทิ้งเลยคันบ่เจ้าใส่แล้ว เจ้าคันอยู่บ่ข้อ
because the eating competition is gonna reveal the
น่ะ
ท่านอยู่อยากได้หลายกว่านี้
dark side of uh, Thai food.
เป็นท้องแท้หรือ
We've got lots of delicious
ท้องปลอม
ต้องปลอม
Thai food from all parts of Thailand at the festival, but I'm British, Get Me Out of Here
ถอดมาให้ ข่อยใส่เบิ้ง เออ
ถามว่าจำได้
is the other side of Thai food.
ไหม
So three o'clock is I'm British, Get Me Out of Here.
อันนี้ก็ เส้นใหญ่ นะอันนี้ท้องแท้หรือท้องปลอมละ
If you're interested in taking part, please come over to the raffle stall. The winner gets to take home a trophy and fifty pounds cash.
อันนี้อันนี้ท้องไม่ใหญ่หรอก แต่นมใหญ่แทนได้ไหม
อันนี้ก็ใหญ่นะพี่น้อง
So it's nice to event.
เบิ้งดีๆนะ
Uh, also, while I mentioned the raffle stall, we have a Jolly
พี่น้องใหญ่ อีหลีนะนี่ก็ได้
เอานม ใหญ่ไว้ก่อนเอา
holiday voucher up for grabs.
ป๊า
เอาเบ่งเอาเบ่ง
ด
As I mentioned, you know,
กับ ท้อง
อันอันผู้นี้ก็ใหญ่คือกันใหญ่หมด
summer's nearly over. If you want to sort out your, your holiday for next year,
คู่อย่างคู่แนว เป็นจังใดก็ ก้อยเนื้อ
Jolly raffle ticket, one or two pounds.
หันเป็นตะกินบ่
We'll be drawing the winner at the
แซ่บ
ขม เด้าโสตายพุ่นได้อนั่นน่ะขมจนว่า
five o'clock today. If you can't see the leadership at five o'clock, if you've got to get away for, to do something, do not worry.
เด้า ฮะ แม่นบ่ เอามาเบิ่ง
There'll be Can you remember
เอาละระวังดีๆนะ
โอ้ยเนาะ ข้าเจ้าสิบ่เหยียบข่อยติยันพี่น้อง
ไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะกอยกอย
five
จ้า
ย่างไปนี่ละย่างไปอ่ะย่างไปเรื่อยๆแหม
Call quickly when calling.
สวัสดีค่ะ ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
อุ้ยพี่เพี้ยนสวัสดีจ้ะพี่
ยายไฟสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีอันนี้เป็นร้านของสาวขอนแก่นแม่เพียรแห่งประเทศอังกฤษค่ะเป็น
คนขายคนสุพรรณเด้ล่ะ
อ๋อคนขายคนสุพรรณวนะคนขายนี่เป็นคนจังหวัดสุพรรณวะสั้นพี่น้องมาเป็นตาอ่อนซ้อนเที่ยพูดอ่ะ
เก้นชาเมนเท่าไหร่
พี่เพียรรับพนักงานอีกไหมคะ
รับจ้า
โอ้เดี๋ยวยายเล่นท้ายคลิปแล้วสิมาขายซอยเด้อ
ยิ่งไฟเม็ดใหญ่ๆยิ่งชอบ
ไฟห้างไฟมีตะเอ้ย ไฟเงินล้านจ้า บ่ธรรมดาเด้เจสูก็ได้แม่อันเล่างานใดกับงานนั่นได้หาแต่เงินไม่ไงเนี่ยมายืมนะ
โอ้ย
เอามายืมนะเงินนั่น
ไปเดี๋ยวจะกลับไปบุ๊กไปไปบล็อกเด้อเดี๋ยวจะกลับไปบล็อกเด้อ
เราบอกว่าผู้ใดยืมเงินแล้วเราสิบล็อกเฟซบุ๊กว่าซั่น โอ้ข้าสั่นบ่ยืมมาสั่นเดี๋ยวเราสิบล็อก
อยากได้เงินป้าสู่ห้ามยืมของเลย
ไปไปต่อไปต่อ
แต่งตัวเท่
ไปต่อ นี่แหละค่ะยาลินอินดี้ยูทูบเบอร์อย่าลืมไปเบิ่งซ่องข่อยเด้อไปเบิ่งให้เด้อ
อย่าลืมอินดี้ โอเคค่ะ
เอออุดหนุนอันอีสานบ้านเฮา
ค่ะส่งยังก่อนส่งยังก่อน
ข่อย อัน ยายลินอินดี้เขียนพิมพ์เข้าไปเลยเขียนชื่อยายลินอินดี้เฮานี่เดี๋ยวก็สิขึ้นเองแต่ว่าในซ่องข่อยผู้งามเด้ เออเมื่อนี้ข่อยมาในลักษณะยายลินของแท้ค่ะ
แล้วลูกสาวบ่มาเด็ก
นั่งไปเที่ยวสเปนบ่ทันได้มา ข่อยมากับน้องเล็กเอาแนวกินมาย่ำเอาแนวกินข่อยไว้อยู่ข้างนอกคุณ ข่อยได้ตะกล้องเขาข่อยเถียงกับย่ามเก็บไม่ตาย
เอา
ได้ตะกล้องเขาเขามา ไปไปต่ออีกก็เด้อเอ้ยเด้อเฮงเฮงมันมัน
จ้า
บ๊ายบาย โอ้ยของเอ้ย ของค่าของขาย หลายอันหลายอย่างพุ่นน่ะควนห้วยห้วยอยู่ อย่าเล่นสิเอา
Stay in that bowl, and you have a second chance in the
อย่าเล่นสิ ผ้ายาง
draw again tomorrow of winning that holiday voucher.
พุ่น มองเบียร์สิงกับมีพี่น้องเอ้ย มองหาอยู่หากิน Hello are you enjoy today? Good, good. Enjoy yourself. โอ้คนหลายๆพี่น้องเมื่อนี่สิเป็นงาน เมื่อนี่สิเป็นงานเอ่อรอบสุดท้ายพี่น้องจ๋ารอบสุดท้าย เมื่อนี่ยายลินก็จัดหนักพี่น้องเอ้ย ค่ะ เบิ่ง ของซื้อของขายอยู่ด้านหลังยายลินหลายคักหลายเนี่ย ค่ะพี่น้องจ๋า อู้ อ่อนซ่อนแม่ค่ะ อ่อนซ่อนแม่ค่ะหลาย สวัสดีค่ะแม่ค่ะขนมครกขายดีบ่
ขายดีอยู่ค่ะ
แม่นบ่สวัสดีค่ะขออนุญาตบาทค่ำคุณพี่ค่ะอย่าลิ้นไทย
ขายดีอยู่ค่ะ
Yes, please welcome our Thai dancers from Nasa Thai Dance for their
อัน ถ่าย วิดีโอลงช่อง YouTube
ขนมครกค่ะ
Dragon
คุณน่ะพี่
แซ่บปะ
Blessing.
น้องอยู่เมียงนอกก็บ่อึดกินอึดอยากได้ว่าแต่มีเงินซื้อ่
คะอร่อย เว้ยแซ บ
เนาะว่าแต่มีเงินซื้อ ผู้ใดว่าอยู่นอกอดจักเทียบ่มี เอ้ยเงินก็บ่อึดเนาะ โศกโศกมันหมันเฮงๆเด้อพี่เด้อ เดี๋ยวสิมาอุดหนุนดอก อุ้ยคักแน่แต่ละล้านพี่น้องเอ้ยของค้าของขาย เป็นจังไดแม่ป้า สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อยู่มีแรง
แม่นบ่เฮ้ยคักเนาะของค้าของขาย ค่อยขายดับขายดีแห้งๆปังๆเด้อ อย่าลืมกะสิเลาะไปเรื่อยๆสักกันอันอย่าลืมไปเบิ่งอัน ยายรินอินดี้เด้อช่อง YouTube จ้าขอบคุณหลายๆแห้งๆปังๆเด้อจ้า Hello Mister how are you today สวัสดีค่ะ How you feeling today?
Very good, thank you.
Good?
Yeah, good.
Wow, excellent. What do you sell?
Fresh mango,
สวัสดีค่ะ
Thai fruits.
ยายลินขออนุญาตถ่ายทำวิดีโอลงช่อง YouTube นะ
ได้เลยค่ะ ร้านมิสไก่ค่ะ อันนี้ partner นะคะ Brett Harris นะคะ
ใช่ไหม
นี่ก็
เฮ
ผลไม้ด้องจากเมืองไทยนะคะ
ย ผลไม้ดองจากเมียงไทยเว้าแห้งๆโลด
ผลไม้ดอง แซ่บแซ่บหลายเด้อค่ะเด้อมีพริกเกลือน้ำเด้อค่ะพี่น้องแซ่บหลาย
แซ่บหลายว่าสั่น พุดะพี่อันแม่ค้ามาจากทางใดคะ
อันแม่ค้ามาจากแถวเชฟฟิลด์ค่ะนอตติงแฮมค่ะ
โอ้ยเรามาตะไก่คัก
มามาทุกงานค่ะเด้
โอ้ยคักเนี่ย
อ
ค่ะ
ค่ะ
เอาขอให้แห้งๆมันๆปังๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
จ้าเดี๋ยวมาใหม่ อันนี้ก็ร้านขายของกินของอยากพี่น้องเอ้ยหลายคักหลายเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
แม่บนมีทั้งหอยทั้งกะหรี่ค่ะอยู่น้ำกันเบิดเลยค่ะ ค่ะมาอุดหนุนนะค่ะ
แม่ค้ามาแต่ทางใด
อันเลสเตอร์ค่ะ
โอ้เจ้าเรามาไก่อยู่ตัวนี่นะอีเมียอุ้ยผู้ดีตางามขอให้โซ่ให้หมานขายรับขายดีบดไว้ๆเด้อขนมดอกจอกก็มีพี่น้องจ๋า
มาไกลแล้วค่ะ สาธุสาธุโอ้ย อืมสาธุ ค่ะดองดอกจอกกับมีค่ะ
ค่ะพูดล่ะกล้วยทอด
หอยทอดกับมี
ไฟ
อีหยังเกาะ
ไฟ เริ่มโยไฟ
โอ้ thank you very much พระเจ้าว่า love ไหม เออกะงามย้อนไฟนี่ล่ะไฟห้างไฟมี ไฟ เดี๋ยวเอามาตืม <laughs> มื้อนี้อยู่ข้างนี่มื้ออื่นก็สิอยู่อีกข้างหนึงได้ไฟข่อยหั่น
แม่นเติมไปเรื่อยๆอย่าเอายุบเอาถมเอามวน
<laughs> เอาอย่างผู้เดียวผัวเนาะ
แม่
มันเสียเปรียบตัว
นี่
ไปเรื่อยๆแล้วเด้อเอ้ยเด้อเดี๋ยว
เออนี่แหละหอยทอดนี่เอาออกให้แน่
เดี๋ยวมาใหม่ ปาด ร้านขายตำบักฮุงอุ้ยมาเป็นตาอ่อนซ้อนแต่พี่น้องบักกอกสุกแหมบ่ต้องบินไปฮอดเมืองไทยเด้อบักกอกสุกอยู่พี่กันหลาย พูนพี่น้องเอ้ยพูนน่ะ พูนน่ะเอาไปเบิ่งสักเกินแม่ค้าเราอยากโซ่อีหยังดอก ปาดแล้วเบิ่งโคกตำบักฮงเล่า
ว่าแกออก
ใส่เบิ่งกันน่ะเบิ่งกันน่ะเบิ่งแม่ค้าก่อน แม่มึงแม่ค้าตำบักฮงซะมางามแท้บาดนี่ เอาฟ้าวเอาฟ้าวอย่าฟ้าว พ้วนแล้วพ้วนนะว่าธรรมดาได้แม่ค่ะนี่มาแต่ทางใด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาจากออเดอร์ช็อตค่ะ
อันบ้านซ่องห้องหอบ้านเฮาหุ่นแหม่
กาฬสินธุ์คนกาฬสินธุ์
ว้ายคนไทยกาฬสินธุ์พะนะพี่น้อง
เจ้าคนทางไหนเจ้าคนทางไหน
ข่อยคนใต้
โอ้ใต้ใต้ทางไหน นี่ก็ใต้ด้วย
ข่อยข่อยเป็นคนใต้ใต้โคราชใต้โคราชใต้โคราช
ใต้ก็ได้
<laughs> ให้ขายดับขายดีเฮงๆเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆมวนไปน้ำกันเนาะข่อยก็สิได้โดนปันใดดอกข่อยฮ้อนข่อยฮ้อนเออเอาปากเอาปากพี่น้องอดเอาฝรั่งกะเบิงยายลิ้นได้เดี๋ยวนี้ Sorry madam ไปตั้งใดโอ้ยลูกค้าหลายหลาย Hello darling อุ้ยอ่อนซ้อนของค่าของขายขนมหวานก็มีบาทนี่หลายคักหลายแน่พี่น้องโอ้ยสวัสดีค่ะเจ้าเป็นคนไทยอยู่บ่
คนลาวลาวแท้นี่ลาวอีส
โอ้ย
ลาวเวียงจันทน์นี่
โอ้ยเจ้ามาแต่เวียงจันทน์บ่อาย
ลาวโดยขน้อยนี่ลาว
โดยขน้อยอุ้ยสบายดีบ่
โดยขน้อย โอ้สบายดีมื้อนี้
เออ
อากาศดีเนาะ
อันอย่าลืมไปเบิ่งช่อง YouTube ยายลินอินดี้เด้อ
เออ
เออ
ซื้อหยัง
ชื่อว่ายายลินอินดี้เขียนเป็นภาษาไทยยายลินอินดี้มันสิขึ้นเมืองเกิ้งผู้งามคือข่อยนี่ละเออ
ยายลีอินนี่ เออเออ
ข่อยกสิท้ายทอดสดลงให้พี่ให้น้องฮะเบิงวิถีชีวิตของคนต่างแดนค่ะ
ใช่รถ เออ แม่ล่ะ
ขายดีบ่อาย
ขายดีเพราะได้ขายอยู่นี่
ข่อยจิมาอุดหนุนเจ้าอยู่เด้อข่อยมักอันนี้
ไม่ค่อยใส่ ใส่หน่อไม้ก็มีให้เฮ็ดโฮม
เออ
เออ
ข่อยมักอันนี้เดี๋ยวข่อยมาให้ข่อยเฮ็ดอันธุระข่อยเลี้ยวก่อนเด้อ
เออโอเค
อุ้ยขอให้โชคให้หมาให้แห้งได้อายเด้อเดี๋ยวมาไหมเอ๊ะมึงของหวานก็หลายบาทนี่พี่น้องผู้ใดเป็นเบาหวานก็อดบ่ได้ละงานนี่แม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาถ่ายทางนี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือเป็นตาฮักแต่พ่อค่ะแม่พ่อค่ะมาจากทางใดคะ
แมนเชสเตอร์ครับ
แมนเชสเตอร์ปืดแล้วมาตะไก่ตัวนี้บ้านซ่องหองหออยู่เมืองไทยคนจังหวัดใด
นครปฐมครับ
ปาไทยแท้ตัวนี้
นครปฐมลาวครึ่งลาวครึ่งลาว
เราคนไทยแท้พี่น้อง
ครึ่งไทย
บ่
จ้า
อุ้ย
พ่อพ่อเป็นลาวโซ่ง
โอ้อีพ่อกู
พ่อเป็นโซ่ง
ป้าดแล้วเบิ่งขาหมูเล่าพี่น้องเอ้ยมาเป็นตาแสบแท้
นครปฐมครับ
ถ่ายรูปกับพ่อค่ะอุ้ยอย่าลิ้นกับฮ้อนได้เดี๋ยวนี้
มาจากไสมาจากไส
เจ้าถามฉันติฉันนี่บ้านเกิดเมียงนอนอยู่ไสยภูมิแต่ว่าข่อยเป็นคนอยู่กับนี่ละเออข่อยเป็นคนเศร้าซี่
อ๋อสาวสีทำไมคนคนไทยไม่ค่อยมี
เออ เฮ้ยจังไดจังค่อยว่าจังสั่นคนไทยสิย่างเหยียบกันตายได้น่ะเมื่อนี่เออ
ก็ได้หลาย
หลายเจ้ามาตาใสพี่
แมนเชสเตอร์จ้ะ
ว้าย welcome เด้อ welcome เว้ย welcome
เราไป
โอ้เจ้าเป็นเจ้าของร้านติป้าดสวัสดีค่ะเจ้าของร้าน
สวัสดีจ้าพี่แหวนจ้ะพี่แหวน
โอ้ ยยายลิ้นขอโทษหลายๆตาบ่ถึงท้องตัวนี้แหม่
พี่แหวนพี่แหวน พี่แหวนนี่ล่ะนี่นี่ร้านซุยนี่
หืม จ้า เอาถ่าย
ไปเบิ่งได้อ
ถ่ายลงช่อง YouTube ให้เล่าจักหน่อยพุ่นน่ะ
ไปเบิ่งเป็นผู้หญิงคนแรกที่ Britain Got Talent นะคะ Crazy วันที่ Britain Got Talent
ว้า วอู้เราเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ขึ้นในอัน เวที Britain's Got Talent ที่ดังที่สุดของประเทศอังกฤษนะคะ
Britain Got ของไซมอนคาว
พี่น้องจ๋า
ไซมอนคาวไปแล้ว
โอ้ สุดยอดมากคุณพี่สุดยอดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
โอ้ thank you darling.
เออ ไปไปเรื่อยๆโอ้ยอ่อนซ่อนของค่ะของขายขอโทษขออภัยจำได้ร้านนี้แม่ค้าสวยแล้วซื้ออีหยังก่อนนอบีไทยฟู้ดจำได้ เออจำเล่าได้เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งจุปู่จุก้อนบ่คะสวัสดีค่ะ โอ้ยของค่ะของขายพี่น้องป้องปายบ้าเบิงซอยเยลินแหน่ปื๊ดควนหวยหวยอยู่พี่น้องก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวเนื้อค่ะรังสิต
อ่าส่งเลยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เอ้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกปื้ยบ่ต้องบินไปกินฮอดเมืองไทยพี่น้องอยู่เมืองนอกก็มีว่าแต่มีเงินซื้อ
เออ
อันบ่อยากกินหยังก็ได้กินเบิดแม่นบ่พี่น้อง บานนี้ก็สิจบรายการอยากอายผู้บ่าวแหม ผู้บ่าวแนม พี่น้องจ๋าอย่าลืมก็สิจบรายการไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะค่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อค่ะแม่ค่ะสุผู้สุก้นที่ให้การสนับสนุนให้อย่าลืมได้ทายทำเด้อค่ะเด้อก็ขอให้ส่งให้หมานขายดับขายดีเบิดแต่เวียงแต่เว้นไปพี่น้องแดดฮ้อนอย่าลืมสิเฝ้าไปยาวหนาห้านซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ